สวัสดีครับคุณครับ สวัสดีครับ คุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์
ครับ
สัปดาห์แรกของเดือนแห่งความรักความปรารถนาดีก็กำลังจะผ่านพ้นไป แต่สัปดาห์หน้านี้สำคัญยิ่งกว่า เพราะยิ่งใกล้วันวาเลนไทน์เข้ามาทุกทีเลยคุณธีระครับ
สัปดาห์หน้าแล้วนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เราสองคนก็หวานฉ่ำหวานซึ้งกันอย่างนี้นะทุกวันแหละครับ
<laughs>
<laughs> และดูครับเว็บไซต์ส่งความรักความปรารถนาดีให้กับคนทั่วโลก โดยเฉพาะการส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นเมืองแห่งความรักความปรารถนาดี ให้ผู้คนทุกเพศทุกวัย และทุกสภาพร่างกาย
ครับ
ได้เดินทางไปไหนมาไหนได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
อ่า
ก็นี่แหละครับเป็นที่มาของการรวมเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับการรณรงค์ส่งเสริม ให้ชาติบ้านเมืองของเรา มีความสะดวกปลอดภัยด้วยการออกแบบที่เป็นสากล เป็นธรรม และเป็นมิตรกับคนทั้งมวลมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
เป็น friendly design เป็นการออกแบบที่คนทุกวัยทุกสภาพร่างกาย รู้สึกเป็นมิตรรู้สึกผูกพัน
ครับ อ่า
รู้สึกรักและปรารถนาดีและภาคภูมิใจ ในบ้านเมืองของเรา นี่แหละครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ใครมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับอารยสถาปัตย์
ส่งมาได้
ส่งเข้าไปเลยครับ ไปสมัคร register นะครับ ลงทะเบียนนะครับ แจ้งชื่อแจ้งที่มาหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกัน
ใน Facebook เหรอ
อันนี้เป็นเว็บไซต์เลยครับ คุณธีระครับ
อ๋อเข้าไปในเว็บเลยนะฮะ
ใช่ครับ นี่เปิดดำเนินการมา3 เดือนแล้วครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
อืม
ออนไลน์ทั่วโลกดูได้ทุกประเทศเลยครับ
นี่ นี่
7,000 ล้านคนตอนนี้เข้ามาเกือบ 1,000 ล้านแล้วครับ ขาดไป 9,999 ล้าน
<laughs> ใครมีเรื่องร้องเรียน
ใช่ครับ
นะฮะหรือว่าอยากจะชื่นชมสถานที่ไหน ก็ส่งข้อมูลส่งภาพมาได้
ใช่ครับ
นะหรือจะร้องเรียนว่าโอ้โหสถานที่นี้เนี่ยไม่มีทางลาดไม่มีอะไรไม่คอยบริการเลย
ใช่เลยครับ
ก็ส่งภาพมาได้
ใช่ครับพี่หุยครับนี่แหละครับ
นะฮะ ทีมงานของคุณกฤษณะซึ่งมีประมาณสัก 200-300 คนก็จะ
ถูกต้องเลยครับ
ออกไปถ่ายทำถึงสถานที่จริง
ใช่ครับ แต่199 คนยังไม่มาครับ จองตัวไว้ก่อน
<laughs>
คนเดียวตอนนี้
อยู่คนเดียว
ทำอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็
มีทีมงานแต่มีทีมงานเบื้องหลัง
หามีเบื้องหลังก็อย่างเงี้ยก็ที่เราประกาศเนี่ยแต่เบื้องหลังไม่เคยส่งกันมาเลยนะครับ
โอ้มีเบื้องหลังอีกหลายคนทีมงานคุณภาพ
ช่วยกันส่งมาหน่อย
เออ
ก็ถือว่าช่วยการสร้างสรรค์บ้านเมืองของเรานะครับให้ประเทศชาติเราเนี่ยทัดเทียมนานาอารยประเทศ
ครับ ครับ
ไปแบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะคนแก่คนเฒ่าสะดวกปลอดภัยไปไหนเองมาได้ ลูกหลานสบายใจไม่ต้องห่วงกังวลอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
ไม่ต้องกลัวไปหกล้มในห้องน้ำไปสุดบันไดหกล้มขึ้นวัดคืออะไรก็ให้มีทางลาดมีห้องน้ำวีลแชร์มี braille box สำหรับคนมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
เออ
นะครับนี่คือเป้าหมายเลยครับและผมแถมเรื่องงานศิลปะเข้าไปด้วยเห็นไหมฮะ นี่ด้วยความสนใจเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประเพณีเพราะปีนี้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยด้วยนะครับ
ครับ
เราก็ส่งเสริมเรื่องแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็งานศิลปะให้แหล่งท่องเที่ยวให้บ้านเมืองของเราเนี่ยใครมาใครมาเห็นก็อยากจะ ทำงานศิลปะ อยากจะผลิตผลงานศิลปะดีๆเป็นเมืองคีตกวีเขียนบทกลอนบทกวีแต่งเพลง
อืม
เขียนรูปลายเส้นนี่ผมก็เลยต้องทำก่อน
อืม
ให้บ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นแหล่งบันดาลใจไงฮะเป็นเมืองศิลปะเมืองอาร์ตนี่เป็นจุดขายของประเทศชาติเราซึ่งเรามีอยู่แล้วเพียงช่วยกันส่งเสริมคนละไม้คนละมือเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ก็ขอเชิญนะครับนี่เปิดทำการทุกวันเวลาอากาลิโก
อากาลิโก
เหนือกาลเหนือเวลานี่นะครับดูได้ทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้กำลังเพิ่มภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้กำลังหาอาสาสมัคร
สองภาษาเหรอ อาสาสมัคร
ใช่ อาสาสมัครมาแปลภาษาให้ คือที่จริงเนี่ย
อ๋อ
ทีมงานเรา200กว่าคนเนี่ยนะครับตอนนี้มาคนเดียวก่อนเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูแล้วว่า มันมีภาษาที่เขาแปลฟรีแต่มันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออเออเออ
ต้องเอาคนเชี่ยวชาญมาช่วยขัดเกลาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เปิดอาสาสมัครนะครับ
อีกหน่อยก็จะเป็นสองภาษา
ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษภาษาจีนด้วยไหมฮะ
ภาษาจีนก็อีกสัก เดี๋ยวต้องรออีกสักให้พนักงานเราครบ500คนก่อนนะครับเราจะเอาภาษาจีนเข้ามา ตอนนี้เอาภาษาไทยให้รอดก่อนอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
และภาษาอังกฤษก็อธิบายเสริมความภาษาจีนนี่อนาคตเราคิดไว้ครับ
เออดี
นี่ครับ
มองไกลแล้ว
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับคุณดีแล้วครับดูรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อเสร็จนะครับ
ครับ เออ
9:30 ถึง 10 โมงเช้านะครับหลังจากนั้นตอนเที่ยงๆก็ออกจากบ้าน
ครับ
ไปที่หอศิลป์กทม หอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครชั้น 5 นะครับตรงสี่แยกปทุมวันนะครับมาบุญครอง
อ๋อเออ
สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ
ครับ
นี่ครับพี่โย่งครับ องอาจคล้ามไพบูลย์
อ๋อจะมีเสวนาใช่ไหม หรือเปิดตัวหนังสือ
เปิดตัวหนังสือ
เปิดตัวหนังสือ
ตอนช่วงตกงานก็อย่างนี้แหละครับก็จะเขียนเยอะหน่อยนะครับ
เอ้ยไม่ได้เออ
ตอนเป็นสสเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ค่อยได้เขียนเพราะงานเยอะไงฮะ
คุณองอาจนะฮะ ลูกสาว
ลูกสาวคนเดียวดีฮะ
ลูกสาวลูกสาวคนเดียวนะฮะ
กับดรหน่อยนะครับ
เออ
ก็ดรสาวคนเก่งเลยนะครับแล้วก็พี่องอาจถ้าจำได้นะครับตอนสมัยแต่งงานนี่เป็นรัฐมนตรีด้วยนี่นะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นข่าว big surprise นะครับ
ครับ
สละโสดในวัยที่โอ้โห50 กว่าๆแล้วนะครับ
เออ
บัดนี้ ต้นไม้แห่งความรักเติบโตงอกงามตั้งแต่เป็น baby นี่ลูกสาวนะครับทารกตอนนี้ก็โตแล้ว5-6
ครับ
ขวบแล้วครับ
น้องอะไรน้องฟ้าป่ะ
กำลังในวัย ใช่น้องฟ้า
น้องฟ้าใช่ไหมเออ
น้องประชาธิปัตย์นั่นแหละครับสีฟ้า
น้องฟ้า
แกคงไม่ย้ายพรรคกันหรอกครับเรียกประชาธิปัตย์ดีกว่าน้องประชาธิปัตย์
เออนี่โอ้นี่ลูกสาวโตแล้วนะ
<laughs> นี่ลูกโตแล้ว5-6 ขวบแล้วครับนี่แหละครับ
โอ้โห ผมว่าลูกท่าทางสูงนะ
ใช่
เห็นไหม
ก็พ่อยังชื่อโย่งครับ
<laughs> คุณพ่อก็สูง
แต่ดีฮะ เด็กไทยยุคใหม่สู่ประชาคมอาเซียนมาในเวทีโลกนี่ต้องสูงยาวเข่าดีไว้ก่อน
ใช่ใช่
นี่นะฮะ แล้วก็คือวันที่อาทิตย์นี้นะครับเขาก็จะมีการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ที่คุณองอาจคล้ามไพบูลย์เนี่ยเขียนเองเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเกี่ยวกับลูกชื่อว่าหนังสือบ้านนี้มีรักนี่นะครับ
ครับ เออ
บ้านนี้มีลูกแล้วก็มีรัก
ครับ
นะครับ ก็จะมีท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงชนิกาตู้จินดามาเป็นประธานเปิดตัวหนังสือ เนี่ยต้องเอาศาสตราจารย์แพทย์หญิงมาโอ้โหดูภาพนี้เนี่ย
โอ้โห
กราบเท้าคุณพ่อ โอ้โหนี่ภาพนี้ซาบซึ้งใจนะ
ผมว่าภาพนี้นะ ถ้ามีถ่ายตอนที่คุณองอาจเงยหน้ามานะ
ครับ
ต้องมีน้ำตาซึมอ่ะ
นี่ผมเจอแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะใช่เราอยากจะกลับให้ลูกทำลูกยังไม่เคยทำอย่างนี้เลยนะเนี่ย
เชื่อไหมเชื่อไหม
เมื่อวันก่อนเห็นลูกคุณอนุทินชาญวีรกูลเสียหนูอ่ะ
ครับ
ลูกชายโตเป็นหนุ่มมันน่า20ต้นๆแล้วล่ะ
เหรอ
นั่งโอ้โหแทบจะเอาเท้าเกยพ่อเลย <laughs> เด็กสมัยใหม่
<laughs>
แต่ก็ไอ้นี่มันก็หลากหลายนะก็แต่อย่างนี้ดีเป็นภาพที่น่ารักดีซาบซึ้งใจบางทีแล้วก็ละเลยประเพณีไทยแบบเก่าแก่โบราณนะก็ขอบคุณพี่โย่งองอาจที่ทำให้เรานึกถึง
เออ เออ ใช่
สิ่งดีๆให้กับลูกหลานให้กับพ่อแก่แม่เฒ่า
งานนี้มีกี่โมงคุณกฤษณะ
ให้กับครอบครัวบ่ายสองก็เปิดบ่ายสองครับ
บ่าย 2 โมงนะครับ
ใช่ครับนี่
ที่ หอศิลป์
ที่หอศิลปะวัฒนธรรม
ตรงสี่แยกปทุมวัน
กรุงเทพมหานครหอศิลป์นี้เป็นหอศิลป์ดีมีอารยสถาปัตย์ขอกราบขอบพระคุณตั้งแต่ดร.โจพิจิตรรัตนกุลแล้วก็คุณอภิรักษ์โกษโยธินและถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
ช่วยแต่งแต้มชาติบ้านเมืองของเราด้วยหอศิลป์กทมนอกจากเป็นศิลปะแล้วยังมีอารยสถาปัตย์
นี่เปิดตัวหนังสือนะฮะบ้านนี้มีลูก
แต่เสียดายที่ว่า บ้านนี้มีลูกนี่นะครับ
นะครับก็จะ
บ้านนี้มีลูกเพราะบ้านนี้มีรัก
มีคุณองอาจนะครับมีคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน
ใช่ครับ
นะที่หน้าหล่อๆนะฮะมีคุณธีระธัญญาอนันต์ผลเป็นพิธีกร
ครับ
คนนี้ก็มีลูกคุณธีระก็มีลูกลูกสาว
ครับไม่ใช่ธัญญาไพบูลย์นะครับ
ธีระธัญญาอนันต์ผล
นามสกุลเริ่มต้นเหมือนกันด้วยคนสับสนนะครับ
เริ่มต้นเหมือนกัน
ดีครับนี่แหละครับขอแสดงความยินดีใครสนใจก็ไปฟังกันได้
ครับ
ไปขอลายเซ็นกันได้เลยนะครับนี่นะฮะและก็อาทิตย์นี้เช่นเดียวกันนะครับ 9:30 น.ถึง 10 น.
ครับ
กฤษณะทัวร์ยกล้อรายการที่ทัวร์ออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ส่งเสริมรณรงค์สร้างสรรค์อารยสถาปัตย์ประเทศไทยให้ทุกพื้นที่ทั่วไทยทั้งวัดทั้งสถาบันการศึกษาตึกอาคารออฟฟิศสำนักงานภาครัฐภาคเอกชนแหล่งท่องเที่ยวฟุตบาททางเท้ารถเมล์ระบบขนส่งมวลชนทางบกทางเรือทางอากาศให้มีอารยสถาปัตย์มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายทั้งคนไทยคนต่างชาติสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมครับ อาทิตย์นี้ก็จะนำเสนอนี่ครับโดย2ทูตของเราทูตเมเม่กับทูตหมิวพี่มนพร
ครับ
พาไปที่เมืองพัทยาเมืองที่ฝรั่งชอบกันมากเลยนะครับ
นี่อะไรครับเนี่ย
ก็เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับจากต่างประเทศที่ทางสยามนิชชินของเมืองไทยเนี่ยเขานำเข้ามาขายในเมืองไทย เป็นลิฟต์เก้าอี้ลิฟต์สำหรับลงสระว่ายน้ำได้เลยครับ ผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นทำธาราบำบัดผู้พิการหรือว่าสตรีมีครรภ์เนี่ยสะดวกปลอดภัยเลยนะครับ
อ๋อ เออ
นี่นะครับนี่มิสเตอร์เยนจากแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีบินมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับมาสาธิตให้ดูด้วย
ฮะ
นี่นะฮะว่าจะลงน้ำยังไงสำหรับคนที่ใช้ขาไม่ได้ นะครับคนที่อัมพฤกษ์อัมพาตสูงอายุอุบัติเหตุหรือพิการต่างๆนี่นะครับเดี๋ยวนี้นะฮะเทคโนโลยีทันสมัยสะดวกปลอดภัยคุณนีนะครับ
เอ
ที่มาติดตั้งที่แรกเนี่ยก็ที่โรงแรมไดนาการ์เด้นรีสอร์ทพัทยาเหนือครับ
ครับ
ของคุณโสภินเทพจักรที่เมื่องานจิตอาสาอารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนเรามอบป้ายประกาศเกียรติคุณให้เป็นโรงแรมอารยสถาปัตย์นี่ครับ
อ๋อนี่แหละฮะ
นี่แหละครับเพราะเหตุนี้เลยครับนี่ฮะ
เออ คนพิการเนี่ยขึ้นไปนั่งแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำได้
เก้าอี้อารยสถาปัตย์และนอกจากลงสระน้ำได้ไม่ให้ลงได้แล้วที่อื่นไปไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ
ฮะ
เข้าพักได้ไปทานอาหารได้ไปทุกตึกทุกอาคารได้ที่สำคัญนะเขามีสนามไดกอล์ฟ ผมก็เลยโอกาสไปโชว์ลีลาแบบ
โอ้โห
ไทเกอร์วูดนะครับ
นี่
เมื่อก่อนหลายปีเจอไทเกอร์วูดเคยสอนผมไว้หน่อยนึงครับผมจำมา
เหรอ
เลยหวดได้นี่ดูฮะ นี่โดยมีครูฝึกชาวแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเยอรมนี มิสเตอร์เดิร์กน้องชายมิสเตอร์เยนเป็นครูฝึกให้ครับ
ชื่อมิสเตอร์เดิร์ฟ
เดิร์ก
เดิร์กอ๋อ
นี่นะฮะปุ๊บนี่ฮะเห็นไหมครับเมื่อบ้านเมืองมีอารยสถาปัตย์เมื่อผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นสถานที่เนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ว่าทำเพื่อบ้านเมืองทำเพื่อคนทุกวัย
โอ้โห ครับ
ให้คนแก่คนชราคนป่วยพักฟื้นคนอุบัติเหตุหรือคนพิการเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจเขาก็ได้ประโยชน์ถูกไหมฮะได้ลูกค้าเพิ่ม
อืม อ๋อใช่
แล้วคนพวกนี้มาเนี่ยอย่างวีลแชร์มาเมื่อกี้เห็นไหมกลุ่มวีลแชร์
ครับ
มาเป็น10เลย
โอ
เขาจะมีคนติดตามมีลูกหลานมีพี่น้องมีคนดูแลอย่างเงี้ยยิ่งคนแก่เนี่ยโหเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมาก
้ อื ม อืม อา
ตอนนี้ประเทศไทยเริ่มต้นแล้วครับเราก็ถือว่าเราก็เริ่มต้นไม่สายเกินไป
ครับ
แล้วก็นำหน้าอาเซียนหลายชาติแล้ว นี่แหละครับ
นะครับก็ติดตามฉบับเต็มๆได้
อาทิตย์นี้ 9:30 น.กฤษณะทัวร์ยกล้อครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ